คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณหมี่เนี่ยเคยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio ของเราแล้วหลายเรื่องนะครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องราวของผู้คนสมัยก่อน เกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็วิชาอาคมครับ ซึ่งคุณหมี่เนี่ยรับฟังเรื่องนี้มาจากมัคคนายกอีกทีหนึ่ง คุณหมี่มาพร้อมกับเรื่องของกาเหว่ามาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่เจ็ดกันเลยครับ สวัสดีครับคุณหมี่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณหมี่สบายดีนะ
สบายดีค่ะขอบคุณมาก
อ่าเราคุยล่าสุดนี้เมื่อไหร่คุณหมี่
โอ้นานแล้วหลายเดือนแล้วอะค่ะ
หลายเดือนแล้วเนาะ
จำไม่ได้จำไม่ได้ใช่
เออนะครับครั้งนี้เนี่ยคุณหมี่มาพร้อมกับเรื่องที่ มีคนเล่าให้ฟัง
ใช่
นะฮะเกี่ยวกับความเชื่อแล้วก็วิชาอาคม คนที่เล่าให้ฟังคนนี้ไม่ใช่ใครครับเป็นมัคคนายก
ค่ะ เหมือนเป็นคุณลุงที่เขาขายเอ่อพวกเครื่องรางของขลังในวัดอะค่ะ
เออเออเออน่าสนใจเรื่องนี้ครับเรื่องของกาเหว่าที่ว่านี้เขาเล่าให้ฟังว่ายังไงคุณหมี
โอเคค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ
ได้ครับ
เอ่อก่อนอื่นเนี่ยก็คือตอนนั้นอะประมาณย้อนกลับไปสักสองสามเดือนที่แล้ว
ครับ
พอดีขับรถแล้วชนนกตัวหนึ่งนกตัวใหญ่เบ้อเลยนะคะแล้วนกก็ก็ตายพอดีเราเราจะวนรถกลับไปช่วยแต่พอไปช่วยเราก็ลองเคลียร์ๆดูก็รู้สึกว่าเออมันมันไม่รอดละมันตาย
อืม อืม อืมอืม
แล้ว คนอะไรมันจะไปชนนกเราก็รู้สึกไม่ดีอยู่ในใจแล้วก็รู้สึกว่าเออมันต้องเป็น เรื่องไม่ดีหรือเป็นลางไม่ดีอะไรแน่ๆเลย
อืม อืม
อ่ะค่ะนกตัวนั้นก็ลักษณะแบบตัวใหญ่ตัวสีน้ำตาลตาสีแดงแป๊ดเลย
นกกระปูด
ใช่นกกระปูด
อืมอืมอืม
คือเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือนกอะไรแล้วก็เลยแบบโพสต์ถามใน
อืม
เฟซบุ๊ก ว่าเออมันคือนกอะไรเนี่ยทำไมถึงแบบมาบินตัดหน้ารถอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวไปวัดดีกว่าเพื่อที่จะได้แบบ ล้างเคราะห์ล้างกรรมอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ค่ะแล้วก็เลยไปวัดคราวนี้พอไปวัดปุ๊บแล้วก็ไปทำบุญแต่ว่าเราช่วงโควิดเนี่ยค่ะเราก็เหมือนแบบเป็นคนเดียวในวัดมันก็ไม่มีคนอื่นมาในวัดแล้วก็มีคนที่ทำงานอยู่ในวัดนะคะก็เห็นเราก็ถามมันถามสารทุกข์สุขดิบว่าเออไปไงมาไงอ่ะเราก็บอกว่าเออเราอ่ะมาทำบุญให้นกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเราทำนกนกตายอะไรเงี้ยมันรู้สึกไม่ดีก็เลยมาไหว้
อืม อืม ครับ อืม
คุณลุงคนนั้นเขาก็เลยว่าเออเออมานี่มันนั่งคุยกันก่อนเออตับรีบไปไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยโอ้ไม่ได้รีบคนแถวนี้อะไรเงี้ยก็เลยไปนั่งคุยกับเขาก็ไปฟังเขาพูดเขาบอกว่าเขามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเออ
อืม อืม
เราบอกว่าเออเออเรื่องอะไรเขาบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยแหละเรื่องนกเราก็บอกโอ้โหตอนเนี้ยไม่ได้อยากฟังเรื่องนกเลยเรารู้สึกแย่มากอะค่ะ
ครับ
คราวนี้ เราก็ไปฟัง
อืม
อ่าพอไปฟังปุ๊บเขาก็เล่าว่าประมาณยี่สิบปีก่อนเขาไม่ใช่คนที่แถวนี้นะคะเขาก็ย้ายมาแต่ว่าเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยก่อนที่เขาจะย้ายมาตั้งรกรากอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ครับ อืม
แถวบ้านเขานะคะน่าจะเป็นทางภาคอีสานค่ะมีนกกาเหว่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็จะเหมือนมีจอมขมังเวทอะไรเงี้ยชื่อดังอยู่สองคน
อืม ครับ
ค่ะแต่ว่าขอเปลี่ยนชื่อให้เขานะคะเพราะว่าชื่อเขามันมันเกี่ยวกับแบบไม่ไม่ค่อยโอเคสำหรับเรา
อ่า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 ได้ครับ
โอเคก็ขอให้เขาชื่อมากกับมีแล้วกันค่ะ
อืม
เขาเป็นเหมือนพี่น้องกันคนแถวนั้นเขาเข้าใจว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะคะ
ครับ
ซึ่งเขาก็จะแบบเก่งวิชาอาคมทุกสายเลยคือเก่งมากบ้านเขาก็จะมีคนแวะเวียนมาให้แบบคอยช่วยเหลือตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้เขาจะขึ้นชื่ออยู่เรื่องนึงซึ่งแบบเป็นเรื่องที่เขาขึ้นชื่อมากๆที่สุดก็คือเขาขึ้นชื่อทำให้คนมาหลงรักทำเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแย่งของรักจากคนอื่นมาเป็นของตัวเอง
อืม โอ้โห
ค่ะแต่ที่เด็ดสุดกว่านั้นก็คือทำให้คนมีลูกยากมีลูกได้
เออ
ค่ะเขาก็เล่าว่าเขาก็เล่าต่อนะคะว่าเออมันมีสาวกรุงเทพคนหนึ่งเนี่ยเขาได้แต่งงานกับเศรษฐีที่แถวจังหวัดเขา
ครับ
แต่ว่าไม่มีลูกสักที
อืม
คนที่เป็นเศรษฐีนะก็เลยแบบมีเล็กมีน้อยเป็นคนแถวนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะต่อมาเนี่ยไอ้คนที่เป็นเป็นเล็กเป็นน้อยของเขาอะค่ะเขาก็ท้องขึ้นมา
อืม
ค่ะคนสาวกรุงเทพที่แต่งมาเนี่ยเขาก็เลยแบบเครียดเครียดมากก็เลยมาปรึกษาอาจารย์มากกับอาจารย์มีนะคะ
อืม
ค่ะอีกไม่กี่เดือนต่อมาเนี่ยเมียน้อยอ่ะเขาก็แท้งลูกไปเลย
อืม
ค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าสาวกรุงเทพคนนั้นเนี่ยก็ท้องแทนแทนเมียน้อยคนเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะซึ่งโดยปกติเนี่ยเอ่อคนที่เป็นคนทำพิธีเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชื่อว่าอาจารย์มาก
ครับ
ส่วนคนที่ชื่ออาจารย์มีเนี่ยมันจะเป็นผู้ช่วยมากกว่าเป็นคนเงียบๆแล้วก็ไม่ค่อยพูด
อืม
ค่ะจะเหมือนงึมงำงึมงำพูดอยู่ในคอใครถามอะไรเขาก็ไม่ค่อยอยากพูดด้วย
อืม อืม
แต่ว่าคนแถวนี้เขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะเขาก็ไม่ได้สุงสิงกับบ้านจอมขมังเวทสองคนนี้เท่าไหร่ค่ะ
ครับ
ค่ะเขาเป็นคนเก็บตัวแล้วก็ไม่ยุ่งกับชาวบ้านเลย
อืม
ค่ะอย่างเขาเป็นคนที่อื่นไม่ใช่ไม่ใช่คนแถวนี้เขาก็เลยไม่มีญาติมีอะไรแถวนี้
ครับ
ค่ะแต่แล้วมันมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยมันมีข่าวเด็กตายในหมู่บ้าน
อืม
แต่มันไม่ใช่การตายแบบปกติอะค่ะชาวบ้านเขาก็คิดว่ามันไม่ปกติ
ครับ
เริ่มเลยก็คือเป็นบ้านของป้าคนหนึ่งป้าเขาชื่อป้าหอม
อืม
ป้าหอมเนี่ยมีลูกสาวชื่อว่าหวานสามีป้าหอมเนี่ยเป็นอัมพาตส่วนสามีหวานเนี่ยเขาทำงานอยู่จังหวัดอื่นเลยทำให้ทั้งบ้านเนี่ยมีผู้ใหญ่ที่ทำงานได้จริงๆอยู่สองคนก็คือป้าหอมกับหวาน
อืม ครับ
ค่ะหวานเนี่ยมีลูกชายคนหนึ่งซึ่งแบบเป็นเด็กแบบเบาะเลยนะ ป้าหอมเนี่ยก็ทำงานบ้านเลี้ยงหลานไปด้วย ส่วนหวานอะขายของในตลาดตอนเช้ามืดแล้วก็จะกลับมาตอนบ่ายๆเช้ามืดวันนั้นหวานเขาก็ให้นมลูกแล้วก็รีบจะไปขายของที่ตลาด
อืม ครับ
ส่วนป้าหอมเนี่ยก็ไปซักผ้าเขาไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เลยคิดว่าเออหลานหลับไปละหลับสนิทดี
อืม
วันนี้ไม่กวนเลย
อืม
ก็เลยทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆก็ไม่ไม่ได้ขึ้นไปดูหลานเลย
ครับ
แต่พอกลับขึ้นมาที่บ้านตอนสักพักหนึ่งแล้วอ่ะเขาก็หาหลานไม่เจอก็ตกใจมาก
อืม อืม
ก็เลยวิ่งลงไปดูใต้ถุนบ้านกะจะออกจริงๆกะจะออกไปเรียกหวานนะคะที่ไปตลาดแล้วแต่ดันเจอหลานนอนนิ่งเสียชีวิตอยู่ข้างล่างบ้านนะคะ
อืม
คือลักษณะเขาบอกว่าเหมือนถูกโยนลงมาจากหน้าต่างบ้าน
ครับ
ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โจษจันของชาวบ้านนะคะว่าเขาเขาก็หาว่าเออแม่มันไม่ดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่มันเนี่ยแหละฆ่าลูกเพราะแม่มันไม่ดูลูก
อืม
ค่ะแต่ตำรวจเขาก็มาซักไซ้เขาก็บอกว่าเออก็ไม่ไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ย เป็นอุบัติเหตุหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ ไม่นานก็มีข่าวว่าเออเจ๊เจ้าของแผงในตลาดแถวนั้นนะคะเออคลอดลูกชายได้ลูกชาย
อืม
แล้วก็ผิวคล้ำเนาะไม่เหมือนคนในบ้านเจ๊แกเลย
เออ
เออเจ๊เจ๊แกก็บอกว่าโอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเฒ่าแก่เหมือนตาเหมือนยายอะไรเขาก็ว่ากันไป
เออ
หลังจากนั้นอีกไม่นานก็มีเด็กตกต้นไม้คอหักตาย
ครับ
ตอนดึกๆเลยเป็นลูกของคนที่ชื่อว่ากอยอะนะคะอายุสามสามสี่ขวบ
เออเออ
ชาวบ้านก็เหมือนมาให้กำลังใจแต่ว่าคนเนี้ยคนที่ชื่อกอยเนี่ยกลายเป็นคนเสียสติไปเลย
ครับ
เขาบอกว่าตอนกลางคืนเขาเห็นก่อนที่ลูกเขาจะตายอะนะคะเขาบอกว่าเขาเห็นนกกาเหว่าตัวใหญ่ๆมาร้องเสียงดังอยู่หลังบ้าน
อืม อืม
ค่ะพอเปิดหน้าต่างไปมองแบบเขาก็เห็นลูกชายตัวเอง โดนห้อยอยู่กับ
อืม
ต้นไม้ในความมืดอะค่ะ
เฮ้ย เออ
คือตัวลอยตัวลอยอยู่ในอากาศแต่ว่าเหมือนเหมือนห้อยลงมาในลักษณะเอ่อ
เออเออ
หัวลงมั้งคะอะไรประมาณนี้เท่าที่หนูฟังเขามานั้นหนูมาเรียบเรียงเองเพิ่ม
เออ ครับ
อ่ะ แต่พอลองมองดีแล้วเห็นว่าเออมันไม่มันไม่ใช่ต้นไม้มันไม่ได้ห้อยอยู่กับต้นไม้นะแต่มันห้อยอยู่กับเงาดำใหญ่มากๆค่ะ
เออ ฮะ
พอกอยเห็นมันอ่ะ มันก็เหมือนหันมาแต่ตาตาที่สะท้อนในความมืดเนี่ยเป็นตาสีแดงอ่ะเป็นแสงสีแดงออกมาเลย
ครับ
ค่ะสักพักหนึ่งเนี่ยมันตีปีกได้อ่ะปีกใหญ่มาก
อืม
แล้วก็ร้องเสียงเหมือนนกกาเหว่าซึ่งหนูก็ไม่แน่ใจว่านกกาเหว่าร้องเสียงยังไงแต่เขาบอกว่าเออมันเป็นเสียงนกกาเหว่ามันเป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์อะค่ะ
ร้อง ร้องอย่างนี้เลยแหละฮะกาว่าวกาว่าวนี่เลยแหละ
อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมันคือเสียงนั้นหรือเปล่าเขาบอกว่ามันเป็นเสียงที่เป็นเฉพาะนกนกพันธุ์เนี้ยค่ะ
เออ เออเออ เออเออ เออ
ค่ะ แล้วก็ก่อนจะปล่อยเด็กลงมากระแทกพื้น
เออ
ค่ะกอยก็รีบวิ่งลงไปดู
ครับ
ปรากฏว่าลูกเขาก็นิ่งไปละ
อืม
ก็ แจ้งตำรวจเรียบร้อยตำรวจก็บอกว่าเอออุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ
อ่ะคราวนี้กอยเสียสติก็พูดแต่เรื่องนกกาเหว่าไปชาวบ้านหลายคนก็
อืม
ก็เรียกกันว่าเออไอ้นี่มันคงบ้าผีนกกาเหว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่แล้วบางคนก็เชื่อนะคะว่าเออมันน่าจะมีผีอะไรเขาก็พากันทึกทักไปกันแล้วอ่ะ
อืม
คราวนี้เขาก็เลยไปแจ้งเรื่องเนี้ยให้หลวงพ่อเออมันมีผีหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลวงพ่อช่วยดูให้หน่อย
ครับ
ค่ะซึ่งผู้เล่าในตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาเป็นลูกศิษย์วัดอาศัยอยู่ในวัดอะค่ะหลวงพ่อก็เลยพูดไปว่าเออ
อืม
มันเป็นบุญบาปอะเนาะแบบนกกาเหว่ามันมาลักเอาลูกคนอื่นไปเป็นลูกของเหมือนแบบไปไปทำให้ลูกตัวเป็นลูกคนอื่นไปลักเอาลูกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ่ะแล้วก็ให้แม่เนี่ยกำพร้าลูกต้องมาเลี้ยงลูกคนอื่นแทน
ครับ
คราวนี้หลวงพ่อก็เลยบอกว่าให้ไปเรียกคนชื่อมากกับคนชื่อมีมาหาหลวงพ่อหน่อย
อืม
ชาวบ้านเขาก็เลยพากันไปหาคนชื่อมากกับคนชื่อมีนะคะแต่สองคนนี้เขาบอกว่าเออเขาไม่ไปหรอกนะวัดอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้มีธุระอะไรกับวัดไว้เดี๋ยวงานบุญค่อยไปหาแล้วกัน
ครับ อืม อืม
ชาวบ้านเขาก็พากันสงสัยเออคนอะไรมันไม่บูชาพระไม่บูชาเจ้าอะไรเงี้ยค่ะคราวนี้แฟนของกอยค่ะเขาเขายังเป็นคนมีสตินะคะผู้ชายเขาก็ชื่อวีเขาเขาทำงานเป็นคนคนหาปลาอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานอะไรอ่ะเขาเขาพอลูกชายเขาตายไปแล้วเขายังได้ยินข่าวลือพวกเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดี
ครับ อืม
ก็เลยไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อว่าเออถ้าอยากรู้อ่ะก็ไปไปตั้งไปปักหลักดูแถวบ้านมากกับมีดูนะ
อืม อืม
อ่ะคืนนั้นเนี่ยไอ้นายวีเนี่ยก็เลยเตรียมจะไปแอบดูที่บ้านของอาจารย์มากกับอาจารย์มีแต่ปรากฏว่าเออซุ่มรอจนเช้ามืดละก็ไม่ไม่เห็นอะไรเลย
อืม
สักพักก็ค่อยๆเห็นว่าเออมันมีไฟเหมือนไฟดวงไฟสีแดงๆสองลูกลอยอยู่บนท้องฟ้า
ครับ
ส่องสว่างสว่างกว่าแถวนั้นเพราะบ้านนอกมันคงมืดอะนะคะ
อืม
เขาก็เห็นว่าเออมันค่อยๆเลื่อนเข้ามาหาสักพักก็ใกล้เข้ามาที่ตัวเขามากขึ้นแต่เขาก็ไม่เห็นนะคะว่ามันคือตัวอะไรกันแน่
ครับ
แต่สักพักเขาเหมือนโดนถีบอย่างแรงอะทำให้เขากระเด็นตกลงมาตอนนั้นเขาน่าจะนั่งอยู่บนอะไรสักอย่างอันนี้
อืม
ต้นไม้หรือเปล่าให้เป็นต้นไม้แล้วกันเขาก็ตกลงมาจากต้นไม้อะค่ะ
อืม
พอตกลงมามันก็มีเสียงดังทำให้คนที่อยู่ในบ้านคืออาจารย์มากนะเขาก็รีบวิ่งออกมาจากบ้าน
ครับ
เออแล้วก็โวยวายว่าเออเนี่ยมาทำอะไรที่บ้านอย่ามายุ่งกับบ้านฉันถ้ามาอีกเนี่ยจะเอาปืนยิงเลย
อืม
ค่ะวีก็เลยรีบมองว่าเออตัวอะไรวะมันมาถีบฉันตกจากต้นไม้แต่ก็มองแล้วก็ไม่เห็นอะไรก็กลับบ้านไปค่ะแต่ก่อนที่จะกลับบ้านก็เดินออกไปละแล้วก็เหลือบมองกลับไปก็บอกว่าเออเห็นว่าลูกไฟนั้นนะมันเป็นเหมือนตาของตัวอะไรสักตัวตัวใหญ่ๆยืนอยู่บนหลังคาบ้านนะคะ
ครับ อืมอืม
สักพักมันก็กางแขนออกแต่ว่ามันไม่ใช่แขนมันเป็นลักษณะที่เหมือนเป็นปีกขนาดใหญ่แล้วก็กระพือกระพือค่ะ
ครับ อืม
ก็มีเสียงร้องโหยหวนของนกกาเหว่าตลอดทางเลย
ครับ
ที่กำลังเดินกลับบ้าน พอฟ้าสว่างเนี่ย เขาก็เอาเรื่องเนี้ยไปเล่าให้หลวงพ่อฟังนะคะ
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะไปโปรดสัตว์ที่บ้านโยมมากเอง
อืม
อ่ะก็งงเออไปโปรดสัตว์คืออะไร สักพักหลวงพ่อก็จัดแจงแล้วก็เดินทางมาที่บ้านนายมาก แล้วก็มีคนคนก็เหมือนได้ข่าวแล้วก็ตามกันมานะคะ
ครับ
ตอนนั้นคนเล่าก็อยู่ในเหตุการณ์นี้พอดี
อืม
เพราะว่าตามมากับพระที่วัดแล้วก็ เขาก็ให้ไปเคาะเรียกนายมากเนี่ยออกมา
ครับ
ก็เดินออกมาคนเดียวหลวงพ่อก็ถามว่า เออเขาก็ถามหลวงพ่อเออเนี่ยหลวงพ่อมาทำไม
อืม
หลวงพ่อก็เลยว่าเออเนี่ยจะมาโปรดสัตว์ให้หน่อยให้เอาอาหารมาใส่บาตรพระหน่อยได้ไหม
อืม อืม
มากเขาก็บอกว่า เขาไม่มีอาหารคาวหรอกนะเขามีแต่ข้าวเปลือกก็จะเอาข้าวเปลือกมาให้
ครับ ครับ
ค่ะ หลวงพ่อก็บอกว่าเออ จับชายจีวรแล้วสวดตามหน่อย
อืม
ระหว่างสวดสักพักเขาก็บอกว่าเออมันมีเสียงร้องของนกกาเหว่าอีกแหละดังออกมาจากในบ้านเป็นจำนวนมากค่ะ
อืม อืม
ตีปีกกันเสียงดังเลยแล้วก็ อยู่ดีๆพักหนึ่งมันก็ดังขึ้นดังขึ้นแล้วก็มีนกกลุ่มหนึ่งบินออกมาจากนอกบ้านแล้วก็บินหายไปเลยค่ะ
ครับ ครับ
คราวนี้หลวงพ่อก็ให้ศีลให้พรเรียบร้อยปุ๊บก็เดินทางกลับวัดไปหลังจากนั้น
อืมอืม
ก็ไม่มีใครเห็นคนชื่อมากกับคนชื่อมีอีกเลย
อืม
อ่ะเขาก็เลยบอกว่าเออมันเขาย้ายครอบครัวกันออกไปตอนกลางดึกแล้วเลยไม่มีใครเห็นเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเออหลวงพ่อเนี่ยมีเหมือนมีเวทมนต์นะ ก็พากันไปหาหลวงพ่อที่วัดให้แบบให้หลวงพ่อช่วยเทศให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือน
อืม
เพิ่งเจอเรื่องร้ายๆกันมา หลวงพ่อก็บอกว่า เออมันมีนกกาเหว่าหลายตัวเนี่ยบินมาติดอยู่ที่วัดนะให้ช่วยให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันหน่อยคนละไม้คนละมือช่วยเอาไปฝังหน่อย
อืม ครับ
หลวงพ่อก็หยิบนกกาเหว่าตัวหนึ่งที่ตายแล้วเนี่ยมาหงายท้องให้ดูที่ขาของนกอะค่ะ
อืม
มันมีอักขระตัวเล็กๆเขียนอยู่ที่ใต้เท้าของนกที่ตายทุกตัวเลยค่ะ
อืม อืม
ชาวบ้านเขาก็พากันถามว่าเออพระเนี่ยใช้เวทมนต์อะไรหรอหลวงพ่อก็เลยบอกว่าเออไม่ได้ทำอะไรแค่
ครับ
ให้ เนี่ยเขาจับจีวรแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาเผื่อว่าเขาจะมีเมตตาขึ้นมาบ้าง
อืม ครับ
ค่ะแล้วพอคนเขาก็ถามว่าเอ้าแล้วทำไมถึงไม่ทำให้มีด้วยหลวงตาก็บอกว่าเออ
อืม
เนี่ย ไม่ไม่มีอะไรเขาก็ไม่พูดอะไรค่ะ คราวนี้ผ่านไปอีกหลายปีนะคะก็ไม่รู้ว่าหลายปีขนาดไหนก็มีคนก็มีคนยังไปตามรู้ว่าเออเนี่ยคนชื่อหมอมากกับหมอมีเนี่ยเขาย้ายไปอยู่แถวชายแดนเลยค่ะคราวนี้ไปติดชายแดน
อืม อืม ครับ
ค่ะ แต่ก็มีบางคนที่ก็ไปรู้มาอีกว่าเออเขาจะช่วยเรื่องเสน่ห์ได้หรือว่าช่วยเรื่องอะไรพวกนี้ได้เขาก็ตามไปถึงบ้านขนาดย้ายไปอยู่ชายแดนแล้วนะคะ
อืม ครับ อือฮึ
ค่ะ วันหนึ่งก็มีรถกระบะเนี่ยขับเข้ามาที่วัดหลวงพ่อเนี่ยค่ะ เป็นทะเบียนของจังหวัดอื่น
อืม
พอลงมาจากรถเนี่ย ก็มีคนเป็นพ่อแล้วก็พาลูกชาย ตัวเล็กๆลงมา
อืม
ช่วยกันอุ้มมากับอีกคนหนึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นน้าชายเข้ามากราบหลวงพ่อค่ะ
อืม ครับ
หลวงพ่อก็เลยถามว่าเออเนี่ยเป็นอะไรมา คนคนเป็นพ่อเนี่ยก็เลยบอกหลวงพ่อว่าเออช่วยลูกชายเขาหน่อยลูกชายเขาจมน้ำมา
ครับ
ช่วยดำขึ้นมาเนี่ยรอดมาแล้ว แต่หมอรักษาแล้วเนี่ยดีขึ้นแป๊บหนึ่งอีกพักหนึ่งก็ทรุดลงนอนทั้งวัน
อืม อืม
ข้าวก็ไม่กินฉี่ราดที่นอน
อืม
น้ำไม่อาบน้ำลายไหลตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็ไปหาหมออยู่ก็เป็นอย่างเงี้ยไม่หายอยู่ทุกๆทุกๆรอบก็คือไม่หายอะค่ะ
อืม
ค่ะเขาก็เลยว่าเออเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดสมอง ค่ะก็ต้องให้ไปที่โรงพยาบาลอื่น
อืม
คราวนี้ วันหนึ่งเขาก็นอนโรงพยาบาลแล้วก็โวยวายเสียงดัง
ครับ
ก็เลยบอกว่าเออไม่ไหวละอ่ะเดี๋ยวลองพาไปทำบุญหน่อยก็เลยพาลูกชายเนี่ยมาทำบุญ มาทำบุญที่วัดเนี่ยค่ะซึ่งเขาก็ได้ยินมาว่าเออ
อืม
พระเนี่ยน่าน่าจะเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ หลวงพ่อก็บอกว่าเออช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงนะได้แต่พรมน้ำมนต์แล้วก็ให้เอาเด็กเนี่ยไปโรงพยาบาลผ่าสมองที่กรุงเทพเนี่ยแหละ
ครับ
ค่ะคืนนี้ครอบครัวนี้เขาก็เลยขอไปค้างขอค้างที่วัดนี้ก่อนเพราะรู้สึกว่าเออหลังจากพรมน้ำมนต์ไปลูกชายเหมือนจะดีขึ้นนะคะแล้วก็พอจะกินกินข้าวได้บ้าง
อืม
แต่พอตกดึกปุ๊บ เณรกับเด็กวัดนะคะก็เดินมาทุบประตูหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อก็เลยเออถือไฟฉายตามเณรไปเห็นพ่อของเด็กคนนี้ค่ะพยายามปีนขึ้นต้นไม้
อืม
ทั้งๆที่มันยังมืดๆอยู่เลยนะคะ
ครับ
บนนั้นเนี่ยลูกชายเขาเนี่ยจริงๆคือลูกชายอายุยังไม่ถึงสิบขวบคือเป็นเด็กอะค่ะ
อืม
ปีนขึ้นไปแล้วก็เอาไข่นกไข่นกบนต้นไม้ไม่รู้นกอะไรมากินนะ
อืม อืม
แถมยังเหมือนมีขนนกติดตามเนื้อตามตัวเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
เอ้ย อืม อืม
หลวงพ่อบอกเอออันนี้ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาไปโรงพยาบาลด่วนเลยนะแล้วก็จับเด็กมาคล้องพระก่อน
ครับ อืมอืม
ก็ไม่ทันได้ถามนะคะว่าเจออะไรกันมาคนที่เล่าก็ไม่รู้เหมือนกันอะหลวงพ่อก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ผู้เล่าเนี่ยเตรียมรถนะ
อืม อืม
ผู้เล่าก็เลยถามเออลุงที่เล่าเขาก็เลยบอกว่าเออจะไปไหน เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวหลวงพ่อเนี่ย จะให้ขับไปจังหวัดนึง
อืม
อ่าซึ่งลุงคนเล่าก็จำได้ทันทีว่าเออจังหวัดนั้นเนี่ยเขาลือกันว่าหมอมากกับหมอมีเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ที่นั่น
ครับ
ค่ะพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ออกเดินทางพอไปถึงก็ค่ำๆก็หาทางไปเจอจนได้นะคะว่าบ้านเขาอยู่ไหน
อืม อืม
ว่า หลวงพ่อก็ไปถึงบ้านแล้วก็ถามหาคนชื่อมาก แต่ว่าหน้าบ้านเขาเนี่ยติดไฟขาวเลยเหมือนไฟงานศพอะค่ะ
อืม อืม
ชาวบ้านก็บอกว่าเอาศพเนี่ยไปไว้วัดแล้วเขายังไม่รู้ว่าจะเผายังไงเพราะว่าเป็นคนเล่นของสัปเหร่อไม่กล้าเผา
ครับ อืม
ก็ถามว่าเออหลวงพ่อเนี่ยมาจากไหนมีธุระอะไรกับคนนี้ หลวงพ่อก็เลยบอกว่า เออ เขาตายยังไงล่ะ
อืม
คนแถวนั้นก็บอกว่าไม่รู้อาจจะเหมือนแบบโดนวางยาแต่ว่าในความเชื่อของคุณไสยเขาจะเรียกว่าโดนยาสั่งอะ
อืม ๆ ๆ ครับ
ค่ะแล้วก็ท่าแตกแล้วก็เลยเลยตาย ค่ะ ลุงคนขับก็สงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมถึงหลวงพ่อไม่ถามถึงนายมีบ้างเออแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ สักพักหลวงพ่อก็เลยถามว่าเออฉันขอขึ้นไปบนบ้านนายมากได้ไหม
ครับ
ชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจไม่ได้พูดอะไรหลวงพ่อก็เลยเข้าบ้านนายมากไปเลยค่ะ
อืม
พอเข้าไปในบ้านก็เปิดไฟแล้วก็เรียกหานายมีแล้วก็ไม่มีใครตอบ
ครับ
อ่ะสักพักหนึ่ง ลุงคนเล่าเขาก็บอกว่าเออเหมือนมันเหมือนมัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลมก็ไม่มี
อืม
อะไรสั่นก็ไม่มีแต่ว่ามันมีตุ๊กตาตัวหนึ่งอะค่ะหล่นลงมาจากหิ้งบูชา
อืม อืม
เป็นตุ๊กตาสีดำๆเหมือน
อืม
เหมือนเป็นดินไม่ใช่ดินเหมือนเป็นเขาเรียกว่ายางมาตอยอะ
ครับ
ค่ะสีดำผูกสายสิญจน์แล้วก็มีขนนกสีดำเนี่ยติดติดติดเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
อืม ๆ
ค่ะหลวงพ่อก็ยื่นยื่นตุ๊กตาให้คนที่ติดตามแล้วก็บอกว่า
ครับ
เออเนี่ยเอาไอ้มีกลับวัดกัน
อืม
ค่ะ ก่อนหน้านั้นก็แวะไปงานศพนายมากแล้วก็เข้าไปคุยกับสัปเหร่อ
ครับ
สัปเหร่อก็คุยกับหลวงพ่อสักพักแล้วก็เออพยักหน้าเข้าใจกันค่ะ ระหว่างทางกลับลุงคนขับเนี่ยเขาก็เลยถามว่าลุงคนที่เล่าเนี่ยค่ะเขาเป็นคนขับรถด้วย
ครับ
ก็เลยถามว่าเออหลวงพ่อไปพูดอะไรกับสัปเหร่อหรอหลวงพ่อก็เลยว่า เออนายมากเขาเป็นคนมีมีอาคมนะ
อืม
แต่ว่าเขาไม่เคยรับศีลเลย
อืม
ตอนนี้ตายแล้วอ่ะจะเผาก็เผาไม่ได้เผาก็ไม่ติด ต้องรอให้ของนะมันวิ่งมาคืนเจ้าของจนหมดก่อน
อืม อืม
เราค่อยเราค่อยเหมือนเอามีด ทิ่มไปตามจุดต่างๆของร่างกายค่ะก่อนจะเผาได้อันนี้หนูหนูไม่แน่ใจหนูฟังเขามา
ครับ ครับ
ค่ะ ต้องเอามีดเนี่ยทิ่มไปบนศพอะค่ะถึงจะเอาไปเผาได้
อืม ๆ
ค่ะสักพักเขาก็เลยถามต่อไปว่า เออแล้วนายมีอะไปไหน
ครับ
หลวงหลวงพ่อก็เลยบอกว่านี่ไงเราเอานายมีกลับมาด้วยเนี่ย
อา
จริงๆนายมีเนี่ยเป็นหุ่นพยนต์
อา
ค่ะสร้างมาจากพวกวิญญาณของนกกาเหว่าที่ลงอาคมเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เอาไปใช้ทำงานต่างๆค่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ต้องถอนอาคมอันนี้ออกแล้วก็เอาหุ่นเนี่ยไปฝังถึงจะเผาเผาร่างของนายมากเนี่ยได้อะค่ะ
อา อืม ครับครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็เอามาทำพิธีกันนะคะแล้วก็
อืม
ก็ก็จบเรื่องนี้ไปค่ะ
อืม
เรื่องก็ ไม่ไม่ได้มีผีอะไรมากแต่เป็นเรื่องความเชื่อของของลุงที่เขาขายเครื่องรางมากกว่า
อืม อืม โอ้โห โอ้ความเชื่ออันนี้เนี่ยผมว่า มันบางทีมัน ระหว่างความเชื่อกับความ ความถลำลึก กับความงมงาย กับบางสิ่งบางอย่างผมว่ามันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นิดเดียวเองนะ บางคน
ค่ะ
ไขว่คว้าบางคนพยายามตามหาบางคนพยายามศึกษาบางคนพยายามที่จะได้อะไรพวกเนี้ยมาครอบครองหรือไปตามหาคนที่เขามีทางด้านเนี้ย เพื่อให้เขาช่วยในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะ โดยการใช้วิชาใช้วิธีการลักษณะแบบเนี้ย และผลสุดท้ายมันก็มีการสูญเสียเกิดขึ้นถูกไหมฮะ แน่นอนว่าของพวกนี้มันไม่ใช่ของที่เอาทำมาเอามาเพื่อช่วยคนน่ะแต่เอามาเมื่อเพื่อมาสนองความอยากสนอง
ค่ะ
ตัณหาของคนที่อยากได้ซะมากกว่า คนเนี้ยอยากได้แบบเนี้ยอืม
พี่แจ็คตอนแรกหนูไม่กล้าฟังเลยเพราะหนูเพิ่งขับรถชนนกมาแล้วแล้วตัวนกกระปูดถ้าถ้ามีใครเคยเห็นคือมันตัวใหญ่แล้วน่ากลัวมากอะ
อืม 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 ใช่ใช่
แล้วใจไม่ดีแล้วเขาบอกเออเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหนูก็ไม่ฟังได้ไหมไม่ฟังได้ไหมเขาบอกไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวโอ้โห
อืม อืม เออ แต่แต่มีหลายหลายคนที่คอมเมนต์บอกนะที่แชทบอกว่านกกระปูดโดยปกติของเขาอ่ะเขาบินต่ำอยู่แล้ว แล้วจังหวะที่เขาบินมาตัดหน้ารถพอดีแหละแล้วเขาไม่ได้บินเร็ว
อ๋อ
เออผมผมผมเคย
ใจไม่ดีเลย
ผมเคยอยู่ตอนเด็กๆสมัยก่อนยังไม่รู้จักนกกระปูดไปอยู่ที่เมืองจันทร์ใหม่ๆจันทบุรีนี่แหละฮะ นอนนอนอยู่ในบ้านบ้านมันอยู่ในในละแวกสวนน่ะ เราเป็นเด็กกรุงเทพแล้วเราไปนอนต่างจังหวัดไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นครั้งแรกเลยตอนกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครเคยได้ยินเสียงนกกระปูดครั้งแรกในชีวิตเนี่ยผมว่าจะคิดเหมือนผมผมคิดว่าเป็นเสียงผีหัวเราะ เสียงมันเหมือนคนหัวเราะ
โอ้มันไม่ดีเลยอ่ะพี่
เออเสียงมันเหมือนคนหัวเราะจริงๆมันจะ
กลัว
หุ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 อยู่อย่างนี้ทั้งคืนผมก็นอนแบบ
อ๋อ
ไม่กล้าปลุกพ่อไม่กล้าปลุกแม่ณตอนนั้นเราด้วยความเป็นเด็กได้แต่นอนฟังอย่างเดียวพอตอนเช้าเนี่ยตื่นมาก็มาถามว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงหัวเราะตามที่เด็กคนหนึ่งได้ยินหรือเปล่า พ่อแม่บอก
ค่ะ
ได้ยิน แล้วพ่อก็บอกว่าเนี่ยเป็นเสียงนกนกกระปูด ผมก็บอกนกบ้าอะไรวะมันร้องเสียงหัวเราะเหมือนคนหัวเราะขนาดนั้น
โอ้มันน่ากลัวมากตัวมันก็น่ากลัวค่ะพี่แจ๊คถ้าใครไม่เคยเห็นนะคะลองลองไปหาดูตัวจริงคือมันน่ากลัวมากตามันสีแดงเลยอะค่ะ
เออ เออ อืม อืมอืม อ่าใช่ นะฮะนั่นคือเรื่องของกาเหว่านะครับคนที่
ค่ะถ้าวันนี้เล่าไม่ดีคือเพราะว่าฟังเขามาแค่นิดเดียวจริงๆแล้วก็นึกบรรยากาศไม่ออกเลยเพราะเราไม่ไม่เคยไปอยู่ใน
อืม อืม
ยุคนั้นในช่วงที่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้ใส่บรรยากาศนะคะไม่ไม่ทราบจริงๆต้องขอโทษด้วย
อืม ไม่เป็นไรแค่เล่าถึง ให้เรามารับรู้ถึงเรื่องของสิ่งเหล่านี้ที่มันมันยังคงมีเรื่องมาเล่าให้เราฟังอยู่บ่อยครั้งนะครับฟังไว้เป็นคติเตือนใจเป็นคติสอนใจว่า ไอ้ของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะไปยุ่งกับมันอย่าไปข้องอย่าไปเกี่ยวกับมันดีที่สุด ผลสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีมีโทษของมันเองและคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณให้ได้ด้วย
ค่ะ
ถูกไหม
หนูกลัวเรื่องพวกเนี้ยยิ่งกว่าเรื่องผีกับพี่แจ็ค
อ่า ถูกต้องน่ากลัวน่ากลัว
มันน่ากลัวกว่าผีนะที่คนทำคุณไสยอ่ะ
เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเลยอ่ะของมันอยู่ของมันอย่างนั้นแหละแต่คนที่ทำคือคนเพราะฉะนั้นจิตใจของคนน่ากลัวที่สุด
ค่ะ
ถูกไหมเออนะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณหมีนะ
ใช่ค่ะทั้งหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะขอบคุณพี่แจ็คมากค่ะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android